ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ YouTube แม็กซาโก้ Channel ครับ สื่อออนไลน์ที่เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวด้านการเกษตร เจาะลึกทุกเทคนิคการดูแลพืช โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้ด้วยความถูกต้องแม่นยำและก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เหมือนเดิมแล้วครับต้องขอบคุณคุณผู้ชม ที่ติดตามแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะกันเข้ามาทาง YouTube แม็กซาโก้ Channel กันเป็นจำนวนมาก สาระสำคัญที่เราจะคุยกันในครั้งนี้ ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของทุเรียนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน นะฮะที่พวกเรานี่นะครับจะมาช่วยกันแก้ปัญหา เมื่อทุเรียนออกดอกแล้วเจอฝน นะครับ เราจะกู้สถานการณ์ นะฮะคลายกังวลให้กับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนได้ยังไงกันบ้าง คำตอบจากพี่แดงรอคุณผู้ชมอยู่แล้วล่ะครับ
ครับผม
เจอฝนอีกแล้วล่ะพี่
ครับคือฝนที่มางวดนี้ครับเขาเรียกว่ามาไม่ปกติ
อืม อืม อืม
คือปกตินี่มาวันหนึ่งหายไป2 วัน
ครับ
หรือมาวันหนึ่งเว้นวันหนึ่ง
อืม
แต่ ฝนในช่วงฤดูนี้
ครับ
จริงๆมันต้องหมดนะครับคุณต้นน้ำ
ใช่ใช่
นี่เดือนพฤศจิกายน
ใช่แล้ว
ฝนจะต้องหมดครับ
อือฮึ
แต่ปรากฏว่าฝนมาทุกวัน
อืม
แล้วไม่ได้มาแบบธรรมดา
ครับ
คือมาแบบ เช้าก็มา
อืม
บ่ายก็มา
อือฮึ
เย็นก็มากลางคืนก็มา
อืม อือฮึ
แล้ววันถัดมา
ครับ
ก็ตกเช่นนี้อีก
โอ้
มันไม่ได้ว่าวันถัดมาหยุดเลย
ครับ
ครับก็ตกทุกวัน
อือฮึ
เมื่อตกทุกวันเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็คือมีช่วงแล้งอยู่แป๊บหนึ่ง
ครับ
ก็ทำให้ทุเรียนบางส่วนเนี่ย ออกดอก
ออกดอก
ในการทำสารนะครับ
ครับ
ถ้าทุเรียนธรรมชาติยังครับ
อืม
แต่ทุเรียนทำสารเขาออกดอกกันแล้วเขาลงทุนไปแล้ว
อือฮึ
ก็ชาวบ้านก็ตกอกตกใจกันเกษตรกรตกอกตกใจมาก
อืม ครับ
ครับทั้งร้านค้าก็ดี
อือฮึ
ทั้งเกษตรกรก็ดีครับก็โทรเข้ามาในที่บริษัทกัน
ครับ
สายแทบจะไหม้เลยครับ
อืม
นะครับทั้งร้านค้าด้วยนะฮะโทรมาก็เยอะแยะไปหมด
ครับ
มันก็มีวิธีการแก้ไข
อือฮึ
ถามว่าน่าตกใจไหมก็น่าตกใจแต่เขาบอกว่ามีสุภาษิตอยู่อันหนึ่งบอกว่า
ครับ อะฮะ
อย่าตกใจ
อือฮึ
เมื่อภัยมา
อืม
อันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่สองต้องตั้งสติก่อน
อืม
ต้องมีสติให้ดีๆนะครับว่าจะทำยังไงกับมันดี
ครับ อือฮึ
ในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดมาแล้ว
ครับ
เมื่อฝนตกเนี่ยครับสิ่งที่จะตามมาคือดอกเขาจะฝ่อ
อืม
นะครับอมน้ำมากเกินไปก็จะแตกใบอ่อน
อ้อ
ก็จะแทงแหลม
อืม
นะครับมีแทงแหลมกับฝ่อ
อืม
แล้วมีหลุดร่วงด้วยถ้าฝนตกในระดับที่มีความรุนแรงมากนะครับก็จะมีดอกหลุดบ้าง
ครับ ครับๆ อือฮึ
นะครับแต่ช่วงนี้ส่วนใหญ่ไม่หลุด
อืม
มีแทงแหลม
ครับ
ที่เป็นกลมๆสีขาวๆแทงแหลม
อา อา
แทงแหลมแทงแดงก็จะกลายเป็นใบ
อือฮึ
พอกลายเป็นใบก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ 50-60 วัน
อ
ถึงจะเป็นดอก
ื ม
นะครับ มันก็มีวิธีการแก้ไข
ครับ
นะครับ คือ มันมีการต่อสู้ระหว่างไนโตรเจนกับ คาร์โบไฮเดรต
อืม
นะครับคาร์โบไฮเดรตก็คือตัว C
ครับ
ตัวไนโตรเจนคือตัว N นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการออกดอกต้องอาศัย มีตัว C เนี่ย18 ส่วน
อือฮึ
มีไนโตรเจนแค่1ส่วนหรือ 1ครึ่ง
ครับ
ประมาณนี้พอฝนตกมามากๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝนที่มาจากอากาศเนี่ยครับเขารับออกซิเจนมาเต็มๆรับแรงต่างๆรับมีสารอาหารต่างๆลงมาที่พื้นดิน
อืม ครับ อือฮึ
เขาส่งเสริมทำให้จิบเบอร์ลินทำงาน
อืม
ส่งเสริมทำให้ ออกซินทำงาน
ครับ
ทีนี้ในดินถ้ามีไนโตรเจนเขาจะออกมาทำงานทันที
อือฮึ
นะครับในขณะที่ดินมีความชื้นและได้รับน้ำฝน
ครับ
พอน้ำฝนได้รับออกซิเจนมา
อืม
ออกซิเจนออกซินมันเป็นกลุ่มเดียวกัน
อือฮึ
มันทำให้เกิดการส่งเสริม การขยายนะครับทางเซลล์
ครับ
ขยายเซลล์ทำให้เกิดการแตกใบอ่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไนโตรเจนทำงานเราต้องเบรกไนโตรเจนครับ
อือฮึๆ
คือสำหรับแปลงที่ยังไม่ออกดอก แปลงที่ยังไม่ออกดอกนะครับ ให้ใช้แม็กบลูนะครับให้ใช้แม็กบลูอัตราที่ สูงหน่อยครับสัก500 ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ200 ลิตรในขณะที่ฝนตกหนักนะครับ
อือฮึ
ใช้0 40 54ของแม็กซาโก
อือฮึ
ดีที่สุดครับ ผสมกันนะครับ
ครับ
แล้วต้องใช้แม็กวันด้วยนะครับ
อือฮึ
ในการส่งเสริมการ ออกดอก
อืม
นะครับแล้วก็ต้องใช้ Z9 เพื่อให้นำสารเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแม็กวัน0 40 54แม็กบลู
ครับ อืม
เข้าไปในออสโมซิสเข้าไปในต้นพืชให้ได้มากที่สุด
อือฮึ
ทั้งทางใบ ทางต้นทางดอก
ครับ
ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้ กระบวนการหยุดใบอ่อนหยุดไนโตรเจนทำงาน
อืม
เมื่อฉีดไปแล้วปั๊บหยุดทันทีครับ
อืม
เขาไม่ทำงาน ก็พอแล้งปั๊บก็จะกลายเป็นดอก
อ๋อ
นะครับอันนี้คือสูตรที่หนึ่งที่เราบอกตั้งแต่ครั้งแรกเราต้องย้ำคิดย้ำทำอันที่สองเนี่ยครับสำหรับแปลงที่มีดอกแล้ว
ครับ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเหยียดตีนหนู ไม่ว่าจะเป็น ไข่ปูตาปลาไข่ตาปลาไข่ปูต่างๆเหล่านี้นะครับก็
ครับ
สามารถที่จะเปลี่ยนจากตาดอกที่เป็นกลมๆ
อือฮึ
ให้เป็นดอกแหลมๆขึ้นมาได้
อืม
เมื่อเป็นดอกแหลมๆเขาจะกลายเป็นใบ
ครับ
เขาเรียกว่าแทงแดงแทงแดงก็จะกลายเป็นใบ
อา อือฮึ
นะครับตอนนี้ เป็นสิ่งที่เกษตรกรกลัวที่สุด ไอ้ดอกร่วงนี่ยังพอแต่ถ้าดอกออกมาเป็นกลมแล้วแทงแหลม
ครับ อือฮึ
เป็นดอกแดงนี่อันตรายที่สุดก็จะกลายเป็นใบเลย
อื ม
มันก็มีวิธีการแก้ไขครับคุณต้นน้ำครับ
ครับ
เราใช้แม็กวัน
อืม
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากแทงแดงให้เป็นกลุ่ม
อือฮึ
นะครับช่วยได้ครับแต่อย่าใช้หน้าตาที่สูงนะครับเพราะแม็กวันเนี่ยเป็นยาที่มีความ เขาเรียกเข้มข้นสูง
อืม
ต้องใช้อัตราที่ไม่เกิน200ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ200ลิตรหรือใช้อัตราที่100ซีซีถึง150ซีซีดีที่สุด
อืม
ถ้า200ซีซีเนี่ยผมว่าบางคนเขาฉีดจี้เกินไปก็
ครับ
มันจะเป็นยาที่เข้มข้นเกินไป
อ้อ
นะครับทำให้ดอกมันเบลอได้นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แม็กวัน
ครับ
อัตราที่150ไม่เกิน200ซีซี
อือฮึ
นะครับแล้วก็ใช้ เซอร์ฟานพัท
ครับ
นะครับเซอร์ฟานพัทของเม็กซิโกเป็นการชโลมดอก
อืม
เพื่อให้ดอกกลับฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่
อือฮึ
ในขณะที่ดอกทรุดโทรม
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้แม็กแคลโกของเม็กซิโก
อือฮึ
นะครับทำให้ท่อน้ำเนี่ยครับมันได้รับการขยายท่อน้ำท่ออาหารขยายขึ้นมา
ครับ
เพื่อรองรับ เหตุการณ์ที่เขาเรียกอะไรวิกฤต
อะฮะ
นะครับต้องใช้ถึง2ตัวเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ เซอร์ฟานพัท
อือฮึ
แม็กแคลโกแล้วก็แม็กวัน
ครับ
2ตัวนี้เซอร์ฟานพัทกับแม็กแคลโกใช้อย่างละ200ซีซี
อือฮึ
ต่อน้ำ200ลิตร
ครับ
ก็พอแล้วก็แม็กวันใช้100ซีซี150ซีซีไม่เกิน200ซีซี
อืม
ที่สำคัญต้องมี Z9
ครับ
ของเม็กซิโกเพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการออสโมซิสไม่ใช่ยาจับใบอย่างเดียว
อือฮึ
เป็นยาจับใบแล้วทำให้เกิดการออสโมซิสนำ สารต่างๆเหล่านี้เข้าไปในดอก
ครับ
นะครับ ฉีดชโลมที่ท้องกิ่งเลยครับ
อือฮึ
ไม่ต้องฉีดที่ใบครับ
อะฮะ
สูตรที่มีดอกแล้วไม่ต้องฉีดที่ใบแล้ว
อืม
ฉีดท้องกิ่งตรงที่มีดอกทั้งหมด
อืม
นะครับเพื่อให้เกิดการปรับตัว
อืม
และให้เกิดกระบวนการออกดอกทำงานเพิ่มขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วก็ทำให้กระบวนการที่ แตกเป็นตาใบกลับคืนมาเป็นตาดอก
อืม
ไม่ว่าฝนจะตกตอนไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ก็ต้องใช้ ตัวสูตรนี้นะครับใช้แม็กวันเซอร์ฟานพัทแม็กแคลโก Z9
อืม
นะครับ Z9 ใช้นิดเดียวก็พอ30 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ
นะครับฉีดเข้าไปแล้วเขาจะกลับตาเขาจะกลับมาคืน
อือๆๆ
นะครับ ถ้าฝนตกคุณฉีดให้มันปลอดฝนสัก2ชั่วโมงก็ยังดีเพราะฉะนั้นช่วงฝนตกช่วงนี้ท่านหาโอกาสฉีดให้ได้
อือฮึ ครับ
ถ้าไม่ฉีดจะกลายเป็นใบ หรือไม่ก็ดอกฝ่อไปเลย
อือฮึ
นะครับ ต้องฉีดนะครับ
ครับ
แล้วก็ ฉีดไปแล้ว 4-5 วันกลับมาฉีดได้อีก
อืม
ถ้าเกิดมีฝนมาเป็นชุดใหญ่ๆอย่างนี้ก็กลับมาฉีดได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อือฮึ
นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัว
อืม
นะครับก็จะกลับมาแล้วของท่านก็จะ กลับมาเป็นดอกที่สมบูรณ์
อือฮึ
แล้วก็ กลายเป็น ลูกในอนาคตต่อไปนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วง
ครับ อืมอืม
นะครับก็ขอ ชี้แจงแถลงไข
ครับ
เอาแต่เพียงเท่านี้ครับคุณต้นน้ำเดี๋ยวงวดหน้าจะมาคุยเรื่องว่าจะใช้ใส่ปุ๋ยยังไง
อือฮึ ครับ
ปัดดอกแบบไหนผสมเทียมยังไงแต่ช่วงนี้เราแก้วิกฤตช่วงนี้ให้ได้ก่อน
อือฮึ อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์ที่นี้เราไปถ่ายทำที่บ้านป๋าหลัง
ครับ
ซึ่งเขาผ่าฝนเป็นดอกมาเลย
อืม
นะครับของพี่ทนายก็จะผ่าฝนเป็นดอกออกมาเลย
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ผ่าฝนออกมาแล้วเป็นดอกเป็นยังไง
อือฮึ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ที่เราจะไปกัน
ครับ
ครับผม
อ่ะนี่แหละครับเรื่องราวที่ได้ร่วมพูดคุยกันในครั้งนี้น่าจะคลายนะฮะความวิตกกังวลให้กับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะครับเมื่อทุเรียนออกดอกแล้วเจอฝนพี่แดงแนะนำเลยนะครับว่า มันกู้สถานการณ์ได้แน่นอนนะครับขอเพียงเอาเทคนิคและก็ผลิตภัณฑ์แมสซาโกไปดูแล นะฮะบอกเลยนะครับว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วน นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณสาระดีๆจากพี่แดงกันในครั้งนี้ด้วยนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องราวด้านการเกษตรที่น่าสนใจเรื่องใดนั้นฝากติดตามกับเรานะที่นี่กับ YouTube แม็กซาโก้ Channel แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ติดตามเป็นประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกครั้งนะครับเพื่อที่จะได้อัปเดตเรื่องราวใหม่ๆได้ก่อนใคร สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพวกเราสอบถามเจ้าหน้าที่เราได้โดยตรงเลยที่ศูนย์วิชาการแม็กซาโกครับหมายเลขโทรศัพท์ 084-333-7333 ครับ